ถักเอ็น เอาเอ็นแทนหวาย ถักลายเอ็น ตอนนี้กำลังสิจอด กำลังจะเชื่อมต่อกันให้เป็นเนื้อเดียวกัน ส่งเชื่อมนี่ก็ถือว่ายากสุดๆ เฮาต้องให้มันลงในล็อกตัวเดียวกัน การเชื่อมต่อ นี่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะบ่แม่นหวงวิชา แต่เพิ่งถ่ายเทิงอันนี้บ่ได้เนาะ นี่เอ็น เอ็นน้อยๆ เอ็นน้อยๆ นี่เอ็นน้อยๆ เบิ่งเอ็น ความยากคือมันตาลาย เอ็นฮูมันน้อย เอ็นฮูมันน้อย จะเป็นถักหวายขึ้นมา ถ้าเทสถักแล้วเบ็ดเสร็จมันก็สิเป็นสีงามๆ ปุยลุย มันก็สิเป็นทางนี้ข้างบน ยังลายล่าง ลายล่าง อันสิเป็นจังซี่ ถักแรกก็สิเป็นจังซี่ ยังสิถักอีกบน ลายนี่ขึ้นอีกสองเส้น ถือว่าสมบูรณ์งาม นี่ถักให้ อันนี้ประยุกต์จากถักหวายมาเป็นถักเอ็น ซึ่งน้อยที่สุด น้อยๆ เอาน้อยๆ ความยากก็สิลำบากนิดๆ ยุติการ